สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะพามาเยี่ยมชมนะคะ ศูนย์รวมดนตรีพื้นเมืองอิสานนะคะ ของอำเภอนาหว้านะคะ มีอะไรกันบ้างมาดูกันเลยค่ะ
นั่นแหละจตุพรใส่ได้เลย
ต้องเอาเมือไว้เฮือนแล้วล่ะค่ะ